อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชม แต่ว่าอยากจะให้ดูตรงนี้กันหน่อย เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเขามีการฝึกทหารใหม่ค่ะ หลังจากที่มีการหยุดยิงไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีการฝึกทหารใหม่ ตั้งใจจะให้ไปประจำการที่แนวหน้าจุดไหนไหมตำรวจตระเวนชายแดนกัมพูชาเรียกว่าติวเข้มกันเลยนะคะ ฝึกทักษะการใช้ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังให้กับกำลังพลชุดใหม่ คนที่นั่งคือครูฝึก คนที่ยืนคือลูกศิษย์ถ่ายทอดทุกกระบวนท่าเลย ให้คุกเข่าเอียงตัวให้ได้องศาแบบนี้ จับปืนแบบนี้ใส่กระสุนให้ถูกต้อง แถมครูฝึกนะ บางช่วงหันมาดุช่างภาพ อย่าเอาแต่ถ่าย ดูวิธีการให้ดี สนใจหน่อยอ่าอีกกลุ่มนึง กลุ่มนี้ฝึกอย่างหนัก ทหารกัมพูชากองทัพภูมิภาคที่สามเขาลงคลิป แคปชั่นก็คือทหารรุ่นใหม่เข้ารับการฝึกทางยุทธวิธี ฝึกโหดมากเลยนะ ทั้งลุกนั่งเอยนี่กลิ้งกลิ้งคลุกดินคลุกทราย โอ้โห ทั่วทั้งตัวนี่ยกขาขวา ทรงตัวขวา ทรงตัวซ้าย ต้องนิ่ง ต้องนิ่งคุณกาย
เออเออดูดูทะมัดทะแมงดี
โหดไหมล่ะ
อ่าครับเอาอีกท่าฝึกสุดโหดครับสำหรับทหารใหม่ครับท่าอะไรคุณผู้ชมท่าย่องเบาอ่า แต่บางคนบอกเอ๊ะดูเหมือนท่าเดินเป็ดหรือเปล่า
ค่ะ
และไม่ว่าจะฝึกมากี่รุ่นเราก็เห็นท่านี้ทุกรุ่นนะครับก็น่าจะเป็นท่าประจำที่ใช้ย่องเบาหรือว่าเป็นที่ที่อาจจะแอบมาวางทุ่นระเบิดหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับฝึกกันอย่างหนักยังไม่พอครับทหารกัมพูชาเสริมความขลังให้เหนียวแน่นฟันแทงไม่เข้าครับนี่ทดลองดูครูฝึกถือ
เออ
มีดดาบใช่ไหม จะทำอะไรลองของเหรออ่ะอ่ะนี่นี่น้องๆอย่าไปเลียนแบบนะครับนะคุณผู้ชมนะดูอยู่นี่ห้ามไปทำเลียนแบบเด็ดขาดเพราะมันอันตรายนะอย่างของเขาเนี่ยเขาเหมือนกับมีการลองของนะพลทหารนั่งพนมมือครูฝึกเอามีดดาบมาเหมือนมาเคาะเคาะตรงหลัง
อืม
ที่ไม่ได้ใส่เสื้อนะครับนะครับเป่าคาถาให้ฟันแทงไม่เข้า
ค่ะ อืม
นะคนก็แซวว่าดาบเนี่ยอาจจะฟันแทงไม่เข้า แล้วกระสุนล่ะ
เป็นยังไง
เออก็คงจะวิ่งกระเจิง
โอ้โห เออต้องกระเจิงต้องวิ่งนะ
ครับ
นะยังไงก็ต้องเข้าแน่ๆนะสิเอาส่วนทหารนายนี้ดอมดอมมองมองตอนที่หลบซ่อนตัวอยู่แล้วใช้กล้องส่องทางไกลส่องดูความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยแต่ซ่อนแบบไหนไม่ลืมถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ลงโซเชียลด้วยทหารกัมพูชาอีกสองนายค่ะยังคงเฝ้าระวังอยู่แนวหน้าสอดส่องดูความเคลื่อนไหวทหารไทยเช่นกันแล้วก็น่าจะยืนสงบนิ่งยืนพร้อมปะทะไม่มีหลบซ่อนตัวแต่ช่วงหยุดยิงนี้ก็อาจจะยืนแบบรอแบบเก้อๆนะไม่มีอะไรนะรวมๆแล้วต้องบอกว่าฝั่งทหารของกัมพูชาเขามีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะคะบางจุดเนี่ยไม่ยอมถอนออกจากฐานทัพไม่พอค่ะแบกเสบียงขึ้นฐานทัพต่อเนื่องเนี่ยอย่างคลิปนี้เขาแบกไข่ขึ้นฐานเป็นแผงๆเลยคุณผู้ชมแบกขึ้นไปแบบนี้นะคะก็ต้องยอมรับว่าเขามีความพยายามนะเพราะว่าเขาก็สร้างบันไดเชือกขึ้นหน้าผาเหมือนกันหวังว่าจะขึ้นมาเผชิญหน้ากับทหารไทย ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยก็ทราบว่าทหารกัมพูชากลุ่มนี้อยู่ในแนวรบตาควาย ถ่ายก่อนหรือถ่ายหลังการหยุดยิงยังไม่มีใครตอบได้ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดหลังคำสั่งหยุดยิง หมายความว่าทหารกัมพูชามีความพยายามในการสร้างบันไดเชือก เพื่อที่จะปีนป่าย หลบเส้นทางที่ทหารไทยเราเฝ้าสังเกตการอยู่ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าบางจุดนะหลังจากที่มีการหยุดยิงกันไป ยังพบความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาที่บางจุดก็เติมกำลังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ